เมื่อมีหนี้หลายทางทำอย่างไรก็ยังไม่หมดไป จึงต้องหาวิธีอยู่กับหนี้ให้มีความสุข พบกับครูนุ่น โสภณวดีเมธาวุฒินันท์ที่จะมาบอกเล่าแผนการใช้หนี้และวางแผนการเงินกันค่ะ สวัสดีค่ะ ครูนุ่นคะ
สวัสดีค่ะ
ครูนุ่นเป็นครูภาษาไทยนะคะทำงานข้าราชการครูมากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้6ปีแล้วค่ะ
ค่ะ ครูนุ่นเองก็เป็นตัวอย่างของครูอีกหลาย ๆ ท่านที่มีปัญหาหนี้สินนะคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่าอาชีพรับราชการนะคะโดยเฉพาะอาชีพครูเนี่ยนะคะมีเครดิตค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เป็นอาชีพที่มั่นคงทำให้สถาบันการเงินต่างๆอะค่ะปล่อยกู้ได้ง่ายแล้วก็กู้ได้เยอะแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะคะสำหรับการกู้ก็คือในการกู้ต้องมีคนมาค้ำประกันการค้ำประกันไปมาค่ะมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาหนี้สินโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ค่ะ
ก็แสดงว่าเป็นคุณครูนี่ค่อนข้างจะเครดิตดีนะคะ แล้วก็มีหลายหน่วยงานที่พร้อมที่จะให้เรากู้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเริ่มเป็นหนี้ตอนที่เพิ่งบรรจุเข้ารับราชการใหม่ๆเลยค่ะ เงินเดือนยังอยู่ที่ประมาณ16,000บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นหนี้เริ่มแรกเลยก็คือเรากำลังจะเริ่มสร้างครอบครัวใหม่ ก็เลยไปซื้อบ้านอยู่ที่ประมาณ2,800,000 บาท โดยที่เป็นลักษณะของการกู้ร่วมกันนะคะ การที่จะชำระหนี้ค่ะมันก็เหมือนเงินเดือนของเราคนหนึ่งหายไปเลย แล้วเราก็ใช้จ่ายเป็นเงินที่เหลือจากการชำระหนี้ทีนี้รถยนต์ที่ใช้อยู่อะค่ะประสบอุบัติเหตุเราก็เลือกที่จะกู้อีกครั้งหนึ่งตอนนั้นจะบอกว่าเงินเดือนก็เหมือนเงินทอนเลยค่ะเราได้รายรับมาแค่นิดเดียวแต่รายจ่ายเราเยอะมากค่ะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะเราก็ดึงมาจากทุกทางที่เราได้ทำประกอบกับว่ามีลูกด้วยพอมีลูกปุ๊บค่าใช้จ่ายยิ่งสูงมากขึ้นอีกนะคะเราก็เลยคิดว่าเป็นอย่างนี้ไม่ไหวแล้วก็เลยเลือกที่จะตัดหนี้ก้อนที่ใหญ่ที่สุดค่ะก็คือหนี้บ้าน
ตอนนั้นตัดสินใจขายบ้านเนี่ยคงคิดหนักนะคะ ทั้งครูนุ่นและก็สามีซึ่งเป็นคุณครูด้วยกันเนี่ยมานั่งคุยกันแล้วตัดสินใจอย่างไรคะ
เราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรค่ะสิ่งของมันเป็นแค่สิ่งของนอกกายถ้าเรายังไงเราก็หามันใหม่ได้อะค่ะปีกว่าๆจึงขายบ้านได้เราก็เลยมาอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ก่อนค่ะตั้งแต่ประกาศขายเลยค่ะก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายเราลดลงนะคะประมาณ4,000 บาท
แต่ว่าก็ยังมีหนี้อย่างอื่นอยู่
ค่ะ
มีหนี้รถ มีหนี้บัตรเครดิต แล้วก็หนี้ต่างๆ ครูนุ่นตัดสินใจอย่างไรที่จะรวมหนี้ขึ้นมาคะ
เราต้องทำยังไงให้ บริหารหนี้ของเราอะค่ะให้มันดีกว่านี้ให้มันเป็นระบบกว่านี้ก็เลยไปเจอกับโครงการนะคะซึ่งเป็นโครงการกู้เงินสวัสดิการข้าราชการทำให้หนี้ในทุกส่วนนะคะมันถูกจัดการโดยการที่เรากู้เงินก้อนใหม่นี้ขึ้นมาได้ค่ะแล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าอยากจะได้ที่ดินก็ปรากฏว่าก็เหลือเงินตรงนั้นนะคะก็สามารถที่จะมาซื้อที่ดินผืนนั้นเอาไว้ได้เหมือนกันนะคะ
หลังจากที่เรามีการจัดการหนี้แล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ครูนุ่นแล้วก็สามีทำก็คือเรื่องของการหารายได้เพิ่มในช่องทางต่างๆเพิ่มเติม ซึ่งมากมายเลยมีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยก็คือเราก็ได้รับน้ำผึ้งมาเนี่ยนะคะแล้วก็มาขายในทั้งทางออนไลน์ด้วยค่ะแล้วก็ให้กับเพื่อนๆนะคะหรือว่าร้านคาเฟ่ต่างๆด้วยค่ะอย่างที่สองก็คือการแบ่งปันสื่อการเรียนการสอนของเราลงในช่อง YouTube ก็เป็นผลพลอยได้ให้มีนักเรียนมาติดต่อให้เราได้สอนพิเศษด้วยค่ะแล้วก็อย่างต่อมานะคะก็คือสามีอะค่ะได้ศึกษาเรื่องการเงินนะคะแล้วก็เห็นว่าการลงทุนในหุ้นนะคะในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยรายได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะทั้งในระยะสั้นแล้วก็ในระยะยาวนะคะส่วนเรื่องความมั่นคงทางอาหารนะคะเราก็เลยหาช่องทางในการที่จะสร้างอาหารให้ตัวเราเองได้นะคะจะทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่าย
หลังจากที่ครูนุ่นเองมีการลดหนี้ลงนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการหารายได้เพิ่มแล้ว สถานการณ์ทางการเงินตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งขึ้นมากเลยค่ะรู้สึกว่าเราไม่เครียดเท่าเดิมค่ะแน่นอนค่ะหนี้ยังมีอยู่เราก็คิดว่าถึงหนี้ยังมีอยู่แต่เราต้องอยู่กับมันอย่างมีความสุขเราต้องบริหารจัดการกับมันให้ได้ต้องควบคุมมันให้ได้ค่ะ
เมื่อจำเป็นต้องเป็นหนี้นะคะ ก็ต้องวางแผนการใช้หนี้ให้เป็นเพื่อความมั่นคงของชีวิตนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณครูนุ่นมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก่อนตัดสินใจค้ำประกันให้บุคคลอื่นควรต้องศึกษาอะไรบ้างคะ
ก่อนที่จะพูดเรื่องการค้ำประกันให้บุคคลอื่น ก็ต้องขอชื่นชมคุณครูนุ่นนะคะว่า 1. มีความกล้าหาญมากที่ตัดสินใจขายบ้าน คนส่วนใหญ่จะตัดใจไม่ได้ จึงไม่สามารถหลุดพ้นจากวังวนการเป็นหนี้ได้ 2 ก็คือการขอปรับโครงสร้างหนี้นะคะ การที่คุณครูนุ่นขอรวมหนี้บ้านหนี้รถยนต์แล้วก็หนี้บัตรเครดิตไปไว้ที่ธนาคารเดียวเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากนะคะ เพราะนอกจากจะช่วยลดภาระการผ่อนชำระในแต่ละเดือนแล้วยังช่วยลดดอกเบี้ยได้อีกด้วยค่ะสำหรับปัญหาสำคัญในการเป็นหนี้ของครูนะคะ ก็คือการค้ำประกันกันไปมา จนอาจทำให้ผู้ค้ำเนี่ยต้องชำระหนี้แทนลูกหนี้โดยไม่ทันตั้งตัว ดังนั้นก่อนที่จะค้ำประกันให้ใครนะคะ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ โดยเริ่มจากนะคะ 1. ถามตัวเองหลายๆ ครั้งว่ารับภาระไหวไหม หากต้องใช้หนี้แทนลูกหนี้ 2. ประเมินความเสี่ยงจากการค้ำประกัน 3. ต้องประเมินความสามารถในการจ่ายหนี้ของลูกหนี้ด้วย และสุดท้ายสำคัญที่สุดนะคะ ต้องกำหนดวงเงินสูงสุดและระยะเวลาในการค้ำประกัน ก่อนที่จะเซ็นค้ำประกันควรจะต้องตกลงกับลูกหนี้เป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อที่ผู้ค้ำประกันจะได้รับผิดชอบเฉพาะส่วนที่ระบุในข้อตกลงเท่านั้นสำหรับใครที่กำลังจะกู้หรือจะเป็นลูกหนี้นะคะ ก็มีข้อพึงระวังเช่นกัน คือต้องประเมินศักยภาพของตัวเอง เราจะผ่อนไหวไหม ไม่ใช่ถามว่าจะกู้ได้เท่าไหร่ การกู้นั้นคุ้มค่าหรือไม่ โดยที่ภาระในการผ่อนหนี้ทุกประเภทต้องไม่เกิน 40% ของรายได้ต่อเดือนนะคะสำหรับผู้ที่เป็นหนี้ไปแล้ว ควรมีวินัยในการใช้จ่าย จ่ายหนี้ให้ตรงเวลาและเต็มจำนวน หากสามารถผ่อนเกินค่างวดได้ในแต่ละเดือน ก็จะช่วยให้หมดหนี้ได้เร็วขึ้น และจะสามารถประหยัดดอกเบี้ยได้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขอฝากไว้นะคะว่าก่อนจะเป็นหนี้ควรวางแผนการเงินให้ดี เป็นหนี้ได้เลือกเป็นหนี้ที่ดีและไม่เป็นหนี้เกินตัว คิดสักนิดก่อนเป็นหนี้เพื่อชีวิตที่มั่นคงและมั่งคั่งนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมได้ที่ www.set.or.th/happymoney อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นรวยด้วยการออม นำไปสู่หนทางพารวยแน่นอนค่ะ